เพราะบ้านวัดโรงเรียนคือสามเสาหลักของสังคม วันนี้ทอสจะไปสร้างความสุขที่ไหนไปติดตามกันค่ะ
แม้กรุงเทพมหานครจะขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสวรรค์แต่ก็ยังคงมีอีกหลายพื้นที่ที่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคม สอดคล้องกับพันธกิจหลักของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่มุ่งเน้นสร้างโอกาสด้านที่อยู่อาศัยภายใต้แนวคิดบวร มุ่งพัฒนาบ้านวัดโรงเรียน คุณอังคณาปิลันโอวาทชัยมนัสกรรมการผู้จัดการธอส จึงนำทีมผู้บริหารพนักงานและจิตอาสา เดินทางไปที่วัดปากบ่อจัดพิธีถวายต้นเทียนพรรษาพระราชทาน ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และถวายปัจจัยกับทางวัดเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ต่อไป และมอบชั้นวางหนังสือและอุปกรณ์การเรียนให้กับโรงเรียนวัดปากบ่อ ในโครงการ หกสิบ บ้านหนังสือธอสทั่วไทย ปิดท้ายด้วยกิจกรรมซ่อมแซมบ้านให้สามารถพักอาศัยได้แก่คู่แฝดกำพร้า นางสาวปรางทิพย์และนางสาวปรางวลัยเพิ่มพูนวัฒนากุล ทั้งสามกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นโดยธอส ช่วยสร้างรอยยิ้มและคืนความสุขให้กับสังคมไทยค่ะ